ก่อนที่จะมาเป็นหนังสือ Bangkok Medical Journal นี้มันมีความเป็นไปคือว่า เมื่อปี สองศูนย์ศูนย์ห้า ผม ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับ Bangkok Medical Journal Conference ร่วมกับอาจารย์วรวิทย์ซึ่งเป็น Neuropathology ตอนนั้น รวบรวม case report ออกมาเป็นเล่ม เล่มแรก เมื่อปี สองศูนย์ศูนย์ห้า หลังจากนั้น ในปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด เราก็ออกมาอีกหนึ่งเล่มก็ทำแบบเดียวกับเล่มที่หนึ่ง แต่เล่มที่หนึ่งนั้นเป็นเคสที่เกี่ยวกับ Neuropathology กับ Neuroradiology แต่ในเล่มที่สองนี้ไม่ใช่เท่าแต่ใน Neuroimaging อย่างเดียว รวบรวมทุกสาขาที่มี conference เกิดขึ้นในโรงพยาบาลกรุงเทพ หลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมา โรงพยาบาลกรุงเทพ โดยมี อาจารย์นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ เป็นประธานกรรมการ ต้องการให้มีหนังสือเป็นวิชาการขึ้นมาในสถาบันของโรงพยาบาลกรุงเทพ โดยมีนายแพทย์นันทศักดิ์เป็นเลขานุการของคณะกรรมการแพทย์ขอร้องให้ผมมาเป็นประธาน หนังสือ Bangkok Medical Journal เนื่องจากว่ามีผลงานที่ผมได้กล่าวมา ข้างต้นแล้ว เราก็ทำตั้งแต่ปีนั้นโดยเริ่มแรกก็ปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นเล่มแรกที่ออกมาโดยความสำเร็จนอกจากไม่ใช่ผมคนเดียว คนที่ทำเล่มนี้ออกมาสำเร็จได้ โดยหมอฤกษ์ชัยหมอไพฑูรย์หมอมนตรีได้มาเป็น ผู้ช่วยบรรณาธิการรวบรวม paper รวบรวมเคส ติดต่อแพทย์ ให้เอามาลงในหนังสือของเราและเรามีคณะบุคคลที่จะทำหนังสือเล่มนี้โดยเฉพาะคุณตรีมาช่วยจนกระทั่งหนังสือเล่มนี้ออกมาสำเร็จและเจริญก้าวหน้าต่อมาก็ได้รับการ approve โดย ที ซี ไอ และ เอ ซี ไอ ในโอกาสครบ สิบ ปีนี้ผมต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการ ที่ทำหนังสือเล่มนี้เราหวังว่า Bangkok Medical Hospital จะเป็น Medical Hub ที่สมบูรณ์แบบ ในวิชาการที่ก้าวหน้า เราก็ควรจะต้องมี Journal เป็นแนวหน้าแล้วก็เป็น The Leader ของประเทศ ที่จะเป็น Medical Hub ระดับ International ได้ ก็ขอให้ทุกคนให้ความสนับสนุนและร่วมมือ ให้หนังสือเล่มนี้อยู่คงตลอดกาลกาลไปครับ